สวัสดีครับ ประจำวันที่ 23 มิถุนายนนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมง ก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกัน ก็เริ่มต้นกันที่เหรียญ BTC USDT นะ ตามที่คุยกันเมื่อวานเลยจ้ะ เมื่อวาน BTC USDT เนี่ยมีการลากหางยาวนะ หลังจากที่เขาหลุดบริเวณ 100,200 นั่นเองจ้ะ ก็คือเขาหลุดลงไปทดสอบแถวบริเวณ 98,000 นะ แต่ยังดีที่ว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยเขายังสามารถปิดเหนือบริเวณ 1,366 จุดได้ เลยทำให้มีโอกาส rebound ต่อได้นั่นเองนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็เลยขอมาตีกราฟฟิโบนัชชีให้ใหม่อีกทีครับ ซึ่งกราฟฟิโบนัชชีที่ตีใหม่เนี่ยจากเดิมที่แนวต้านเขาอยู่บริเวณ 13,500 โดยประมาณเนอะก็จะเปลี่ยนกรอบใหม่เป็นบริเวณ 12,680 โดยประมาณนั่นเอง คือ BTC USDT เนี่ยหากเขาจะ rebound ต่อได้เนี่ยต้องไปลุ้นทดสอบตรงบริเวณ 12,680 นั่นเองว่าเขาจะสามารถยืนได้ไหม เพราะหากเขาไม่สามารถรีบขึ้นไปยืนบริเวณ 12,680 เนี่ยเขาอาจจะลงมาทดสอบบริเวณ 98,800 โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ้อและหากบริเวณ 98,800 เนี่ยเขารับไม่อยู่อาจจะได้เห็นบริเวณแถวๆ 93,500 โดยประมาณนั่นเองนะ ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะ ถัดมากราฟนี้ก็เป็นกราฟ SET Index บ้านเรานั่นเองนะ กราฟ SET Index บ้านเราเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดไปที่บริเวณ 1,067.63 จุดนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาตีกราฟฟิโบนัชชีใหม่นะ อันนี้ก็คือภาพของกราฟ SET Index ที่เราตีกราฟฟิโบนัชชีใหม่นั่นเองนะ วันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่า SET Index จะสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,063 จุดโดยประมาณได้ไหม เพราะบริเวณ 1,063 จุดนี้คือเส้นฟิโบนัชชี 161.8% นั่นเอง หากเขายังสามารถยืน 1,063 จุดได้ เขาก็ยังมีโอกาส rebound ได้ แต่หากบริเวณ 1,063 จุดเขายืนไม่ได้เนี่ย เขาอาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณแถวๆ 1,050 จุดได้เช่นกันนะ หากใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาคือกราฟนี้เป็นกราฟของน้ำมัน WTI เนอะก็หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาขึ้นไปทดสอบบริเวณ 78.48 เนี่ย แต่เขาไม่สามารถยืนได้ เขาก็เลยย่อลงมาทดสอบบริเวณ 75.15 นะ แต่ก็คือมาปิดที่บริเวณ 75.87 วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า น้ำมัน WTI เนี่ยเขาจะสามารถยืนเหนือบริเวณ 75.15 ได้ไหม หากยืนได้ก็มีโอกาส rebound ต่อได้ แต่หากบริเวณ 75.15 เขายืนไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะไหลลงมาทดสอบบริเวณ 71.83 นะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟทองคำโคเมกนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ที่บริเวณ 3,382 นั่นเอง ซึ่งจุดเฝ้าระวังของเขาตามที่คุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือบริเวณ 3,370 นั่นเอง เขาต้องพยายามยืนให้อยู่ถ้าหากเขาอยากจะ rebound ต่อ แต่หากถ้าบริเวณ 3,370 ยืนไม่อยู่เนี่ย เขาอาจจะย่อลงมาแถวบริเวณ 3,340 จนถึงประมาณ 3,310 ได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย